ตั้งแต่วันที่สี่อะ สี่กุมภา
ตั้งแต่วันที่สี่อ๋อสี่ห้าหกเจ็ดแปดก็สี่วัน
ใช่ใช่
ประมาณสี่ห้าวันนะคะ ตอนตอนนั้นทราบไหมคะว่าเกิดอะไรเอ๊ะทำไมทำไมเขาถึงเดินแถวแล้วเขาไปไหนกันทำไมไม่แวะร้านเราเลย
อ๋อทราบแล้วพอเพราะว่าเราขายอยู่ใกล้โรงงานเนี่ยพนักงานเขาจะแบบมาซื้อบางทีเขาก็ตุนของเนาะเขาก็บอกว่าเออเขาไม่ให้มาซื้อแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราบอกโอ้ตายแล้วเราจะทำยังไงอะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่า
ค่ะ
เออก็ยังยังบอกเขาว่าก็ก็โอเคแหละเนาะเออก็ช่วยช่วยกันไปเราก็ยังบอกเออช่วยช่วยกันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เราก็เข้าใจสถานการณ์แหละถ้าไม่ทำอย่างนี้มันก็ยัง คงอยู่อ่ะก็เพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ย ให้มันเด็ดขาดไปก็ให้มันจบทีเดียวเลย
เราก็ต้องอยู่อย่างนี้เดือนนึงแบบไม่มีรายได้อะค่ะพี่แบบ จากเคยกะขายอย่างหนูอะได้วันละประมาณสามพันใช่ไหม อย่างวันเนี้ยได้วันละพันอย่างเงี้ยบางทีก็ไม่ถึงอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ในวันนี้จะมีเจ้าหน้าที่จากอบตท่าทรายออกสำรวจข้อมูลของท่านนะคะ ขอให้ท่านได้โปรดนำความ
เดี๋ยวว่าจะไปเสนอขายกันข้างในโรงงาน
เขาเอาแค่จำนวนจำกัด เพราะว่า พื้นที่เขาไม่พอใช่พี่เขาจะเอาแค่แบบที่จำเป็นจริงๆ กับข้าวหรืออะไรที่แบบจำเป็นต่อการดำรงชีวิตจริงๆอ่ะ
ค่ะ
อย่างบางคนไปช้าหน่อยแบบเหมือนว่าพื้นที่เขาไม่พอเขาก็ไม่เอาแล้ว
ประกาศจากองค์กรบริหารส่วนตำบลท่าทรายโดยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ตำบลท่าทรายค่ะ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดตามประกาศจังหวัดสมุทรสาครค่ะ ซึ่งได้กำหนดมาตรการ Seal and Bubble ยี่สิบแปด วัน ทำให้มีพ่อค้าแม่ค้าและมอเตอร์ไซค์รับจ้าง อาจได้รับผลกระทบและได้รับความเดือดร้อนค่ะ อบต.ท่าทรายจึงได้ออกสำรวจข้อมูลเพื่อให้ความช่วยเหลือเยียวยาและบรรเทาความเดือดร้อนของท่านนะคะ ในวันนี้จะมีเจ้าหน้าที่จากอบต.ท่าทรายออกสำรวจข้อมูลของท่าน
ข้างหลังเลย
พ่อค้าแม่ค้าและวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
อันนี้เป็นมาตรการของจังหวัดนะคะ เพราะแต่แบบว่ามีผลกระทบกับรายได้เขาอยู่แล้ว แต่เพียงว่าไม่รู้จะไปบอกใครบางทีความในใจเขามีอยู่แล้วเนาะ
พอไหมคะหนึ่งหน้า
การบริหารส่วนตำบลท่าทรายด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ตำบลท่าทราย อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดตามประกาศของจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งกำหนดมาตรการ Seal and Bubble ยี่สิบแปด วัน ทำให้มีพ่อค้าแม่ค้ามอเตอร์ไซค์
พอประกาศปุ๊บแล้วก็มีธงเดินนำทุกวันเนี่ยไม่มีใครกล้าซื้อเลยค่ะ เราก็ได้แต่ขาจรนิดๆหน่อยๆอะค่ะ ก็ยังดียังพอได้กินค่ะพี่ แต่ถ้าไม่ขายเลยเราจะไม่มีทั้งค่าที่แล้วไม่มีทั้งค่ากินค่ะ
กำหนดมาตรการ
ขายตรงนู้นนะคะร้านไก่
ร้านไก่ได้พี่พี่กินข้างในก็ได้ครับพี่พี่พี่กรอกเลยกรอกชื่อที่อยู่พี่เราได้ เพราะตอนนี้ทุกคนท่านเป็น bubble เดินไปนะพี่ก็ดำเนินการกรอกได้เลยพี่กรอกเลย
ส่งได้เลยใช่ไหมคะ
เนี่ยลูกน้องรอรับเลยครับ
ประกาศของจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งกำหนดมาตรการ Seal and Bubble ยี่สิบแปด วัน ประกาศองค์การบริหารส่วนตำบลท่าทรายด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ตำบลท่าทราย
คือคุณคุมคุณงานของคุณ แต่ว่าพวกเราจะตาย เอาเอาเอาทางนั้นอย่างเดียว ทางนี้ตาย
ผลกระทบและได้รับความเดือดร้อน
ไม่มีเลยอ่ะ มาตั้งแต่หกโมงเช้าจนบัดเนี่ยได้เที่ยวเดียว
อบต. ท่าทรายจึงได้ออกสำรวจข้อมูลเพื่อให้ความช่วยเหลือเยียวยาและ
เดินตรงอันนี้จะมียังไง
เนี่ยเนี่ย
บรรเทาความเดือดร้อนของท่าน
ไม่มีไม่มี
จึงขอให้ท่านได้โปรดอำนวยความสะดวกให้แก่คณะทำงาน ด้วยความปรารถนาดีจากท่านนายกปรีดา ปราณีทองบางกอก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลการบริหารส่วนตำบลท่าทราย
แต่ถ้าอย่างมีคนงานข้างในรู้จักเที่ยวญาติพี่น้องก็แนะนำกันไปขายข้างในได้ถูกปะคะ แต่ไอคนที่เหลือล่ะ แม่ค้าที่เหลือล่ะ อยู่ยังไงคะ
มองยังไงต่อการจัดการของรัฐว่า รัฐก็พยายามจะควบคุมเรื่องกลุ่มเสี่ยงที่ไม่ให้มาปะปนกับพวกเราด้วย
ใช่ ใช่ อันนี้ก็คือก็เข้าใจเขานะพี่ถึงแบบเออก็เข้าใจแต่เราก็แบบว่าเขาน่าจะมีข้อเสนอมาให้แม่ค้าที่ไม่สามารถเข้าในโรงงานได้เหมือนกันว่า จะทำยังไงกับรายได้ตรงนี้ที่เขาต้องจ่าย หรือว่าจะเสนอกับเจ้าของที่ว่าเออขอได้ไหมเดือนนึงไม่ให้เขาจ่ายค่าที่อะไรเงี้ยเพราะว่าแบบขอความร่วมมือกันอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราก็เข้าใจว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วมันมีผลดีขึ้น คือผู้ติดเชื้อลดลงเราก็ดีใจเพราะว่าเราจะสามารถแบบ ภายในเดือนเดียวแล้วเดือนถัดไปเราก็จะขายของได้ปกติมียอดปกติก็โอเคใช่ไหมคะพี่แต่ถ้ามัน คุมแล้วคุมไม่อยู่ก็อีกเรื่องนึงแต่ตอนนี้ก็ได้ข่าวว่ายอดมันก็ลดลงบ้างอะไรเงี้ยก็พยายามไม่นานหรอกพี่เนาะอีกยี่สิบแปดวันเอง ค่ะ
ในโรงงาน
อันนี้เอาเข้าไปขายข้างในเหรอคะ
ครับผม
อันนี้ต้องไปกี่วันแล้วอะคะ
ตั้ง อาทิตย์อาทิตย์กว่าแล้วครับ
อาทิตย์กว่าเป็นประเภทอะไรบ้างอะคะ
ครับผม ผลไม้กับผักครับ ผลไม้กับผัก
หมดไหมคะเวลาเอาเข้าไปแต่ละที
เอ่อบางวันก็หมดฮะบางวันก็ไม่หมดแล้วแต่ทำงานแต่ช่วง
ค่ะ แล้วทำไมถึงเข้าไปขายข้างในได้อะคะ
อ่าพอดีเขาเขาเคยขายอยู่แล้ว เอ้า แต่ก่อนนี้ใช้บัตรคนพิการ
เออรู้จักกับทางกาดอะเนาะ
อ่าใช่ครับเคยขายอยู่แล้ว
ค่ะ ถือว่าแบบขายดีไหมคะข้างในถ้าเปรียบเทียบกับข้างนอกแบบไหน
ก็ดีกว่าเพราะว่าข้างในเขาบังคับขายข้างในอย่างเดียว